ประโยชน์ของการกินเจมีหลายมุมมองด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการกินเจในมุมมองทางศาสนานะคะ ข้อ 1 บังเกิดเมตตาจิต เกิดความสงบ สุขุมเยือกเย็น อารมณ์ไม่ฉุนเฉียว ไม่หุนหันพลันแล่น ไม่โมโหง่าย ธรรมญาณอันบริสุทธิ์จะปรากฏออกมา ซึ่งจะช่วยเกื้อกูลส่งเสริมให้บารมี และมีธรรมะสูงขึ้นเรื่อยๆ ข้อ 2 ทำให้สติมั่นคง มีสมาธิแน่วแน่ ไม่ประมาทเลินเล่อ เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการทำงาน สามารถรอดพ้นจากภัยต่างๆ เช่นภัยธรรมชาติ ภัยจากสัตว์ ภัยจากเคราะห์กรรมเมื่อวิญญาณออกจากร่าง จะไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ข้อ 3 หยุดการทำบาป ตัดเวรตัดกรรมที่ผูกพัน ทำให้ไม่เกิดการอาฆาตพยาบาท ทำให้ปราศจากศัตรูทั้งมนุษย์และสัตว์ที่มุ่งร้ายคิดทำลายจองเวรกันนะคะ ต่อไปข้อ 4 นะคะ สิ่งไม่ดีจะถูกขับออกไป ความรู้สึกขุ่นมือมัว มืดมนจะหมดไปหลังจากกินเจต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆ ความสดใสจะปรากฏขึ้นในจิตใจ และถ่ายทอดออกไปสู่ใบหน้าให้มีความสะอาดสดใส 5 ผู้ที่กินเจรวมทั้งครอบครัวและบุตรหลาน และคนในปกครองจะเกิดความรุ่งเรืองในชีวิต มีเหตุให้เกิดอยู่ในดินแดนอารยะ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากการทำร้ายรบราฆ่าฟันกัน ไม่มุ่งทำลายชีวิตซึ่งกันและกัน 6. ทำให้จิตใจสะอาดไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจที่สะอาดทำให้มองเห็นกายอันแท้จริง สามารถสู่นิพพานได้ในที่สุด 7. เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ความคุ้มครองอารักขา ไม่ให้เกิดสิ่งเลวร้าย หรือวิญญาณชั้นต่ำเข้ามาทำร้าย ผู้ที่มองประโยชน์ของการกินเจในแง่ของศาสนา จะมีการปฏิบัติที่เคร่งครัด การมองประโยชน์ของการกินเจในแง่อื่นๆ ซึ่งมักทำให้เกิดผลสามารถมองเห็นได้อย่างเกินคาด เกินความคิดคำนึงพื้นฐานของคนทั่วไป เช่น การลุยไฟ การใช้เหล็กเสียบแทงตนเอง และม้าทรงต่างๆในเทศกาลกินเจ ตามที่เราได้ติดตามข่าวกันมานะคะ เชื่อกันว่า บุญหรือบารมี ที่แรงกล้าที่ ตั้งใจ กินเจนะคะ จะทำให้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดแบบนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ ลองทำดูนะคะทุกคนค่ะ